สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ผาหัวสิงห์ หมอกค่อนข้างที่จะมาเยอะตอนนี้มองไม่ออกเลยว่า ฝั่งกระโน้นเป็นอะไร
ชอบตรงนี้หนูค่ะ จะจะนั่ง
ครับ
หันหลัง
เราจอดไปตรงนู้น
เอาเอากล้องหนูก็ได้
ตู้
นี่ตรงนั้นน่ะสวยนะ ตรงช่องพอดี
อืม มันเป็นช่องขาดพอดี
อืม
จริงๆแล้วนั่นเป็นเขาเหมือนกันนะเป็นเป็นปลายเขาแต่เรามองไม่เห็นว่ามันเป็นเขาเพราะว่า ตอนนี้หมอกคลุมไปหมดเลย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่กี่โมง
หายไปหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้ห้าโมงกว่า เนาะ
สิบห้าโมงห้าสิบ
ห้าโมงห้าสิบสิบเจ็ดนาฬิกาจุดห้าศูนย์ตอนนี้ ความหมายเขา นี่มากับทีมงานคุณภาพ
หมู เห็นวิวไหม
มีทีมงานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพอันนี้มือตบมือตบ
เร็วๆ
อันนี้มือสกรีน
นี่
อันนี้ฮะอันนี้มือกาวครับ
เออเอาอย่างนั้นเลย
มือกาว
เตะบอลได้เลย
โกโก
โกโก้
โกมือกาว
หมอกค่อนข้างที่จะเยอะเลยมองไม่เห็นว่ามันอะไรยังไง
ให้พี่เขาถ่ายให้ดิ
เยอะเกินบางทีก็
พี่เอาถ่ายให้หน่อย
ทางนี้พี่ตา
ได้ไหม
มันไม่เห็นนะจะเห็นขาวๆหมดเลย
ไม่
ต้องไปทางฝั่งนู้น
อ๋อเหรอ